ห้าสี่สามสอง
ฟลุคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับซีรีส์เสียดายเรื่องนี้
ครับ ก็ดีใจครับเสียดายไม่เสียดายแล้วครับตอนนี้ เพราะว่าจะได้ฉายแล้วนะครับ ก็มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่าตอนแรกเราไม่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 ได้คิดแล้วว่าจะได้ฉายแล้วอะไรเงี้ยครับเพราะว่าตอนนี้มาได้ฉายแล้วรู้สึกตื่นเต้น เราจะรอลุ้นผลงานเหมือนกันว่ามันจะออกเป็นยังไงครับ
บทบาทก็ค่อนข้างท้าทายเราพอสมควร ยากไหมครับกับบทบาทที่ได้รับครั้งนี้
ยากนะครับ เพราะว่าโอ้โฮตอนนั้นมันเป็นผลงานแรกๆของฟลุ๊คเลยก็ว่าได้เพราะว่า สี่ห้า ปีที่แล้วตอนนั้นฟลุ๊คก็สิบกว่าเองอะแล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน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 ยากแล้วเราเต็มที่กับผลงานชิ้นนี้มากเราก็เลยอยากให้มันออกมาดีที่สุดครับผม
ครับ ให้ฝากหน่อยซีรีส์เรื่องนี้ใกล้จะได้ดูกันแล้ว
ก็อยากฝากติดตามเอ่อเสียดายด้วยนะครับผม สี่ ธันวานี้จะได้ฉายแล้วนะครับเป็น อี พี แรกนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรานักแสดงทีมงานทุกๆคนพี่แมงมุมตั้งใจทำกันมากๆแล้วก็เราทั้งทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจทุกๆอย่างครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามด้วยครับ
พูดถึงแฟนมีตเนาะพี่โอม
ครับ
ที่แบบปากแตกบนเวทีเลยทุ่มเทการซ้อมเป็นไงบ้างครับ เราได้แบบติดตามอาการของพี่เขาบ้างไหม
ก็ตกใจนะครับตอนแรกเพราะว่าเราไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วก็เราเรารู้สึกว่ามันเป็นอุบัติเหตุแหละครับแต่ว่าพี่พี่โอมเขาก็ สปิริต สปิริตค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้กำลังใจเขาไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วถามว่าก็ถามเขาแหละว่าเสร็จงานแล้วเป็นยังไงบ้างเขาก็โอเคดีขึ้นเพราะว่าตกมาอีกวันหนึ่งเขายังมีวันได้พักแล้วก็อีกวันหนึ่งเขาต้องไปถ่ายละครต่อก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะโอเคขึ้นแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็คืออาการดีขึ้นเยอะแล้วใช่ไหมครับ
ฟลุ๊คก็เลยยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่
ได้ได้เจอไหมคะช่วงนี้
ยังไม่ได้เจอเลยครับผมก็เดี๋ยวน่าจะได้เจอในวันสองวันนี่แหละครับแต่ว่าถามฟลุ๊คว่าเขาน่าจะโอเคขึ้นแล้วแหละดูจาก Story ดูจากไอจีเขาอะไรเงี้ย
เรามีแบบส่งกำลังใจดูแลอะไรแบบพี่เขาเป็นพิเศษปะ
ก็บอกเขาให้ว่าแบบหายไวๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็แบบเป็นกำลังใจให้เขาแหละครับเพราะว่าเราก็เราว่าเขาเต็มที่แล้วแหละในวันโชว์อะไรเงี้ยเขาแบบ Spirit มากแล้วก็เขาก็เก่งแหละครับผม
พูดถึงซิงเกิลบ้างเนาะเก็บของเราหนึ่งสัปดาห์แล้วเนาะหนึ่ง week แล้วหนึ่งแสนแล้วเป็นไงบ้างครับกับซิงเกิลนี้
ครับผม ครับผม ก็ ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ให้การติดตามผลงานของฟลุ๊คนะครับผมแล้วก็เพลงเก็บเนี่ยเป็นซิงเกิลแรกของฟลุ๊คก็อยากให้ทุกคนลองเข้าไปฟังดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังหรือชม เอ็ม วี ก็สามารถเข้าไปฟังดูได้ครับ
เราก็ทำมาหลากหลายบทบาททั้งล่าสุดก็นักร้อง
ครับ
ชื่นชอบบทบาทไหนเป็นพิเศษบ้าง
โอ้โฮ จริงๆตอนนี้คือชอบทั้งการแสดงแล้วก็การร้องเพลงนะครับผมสำหรับเราเราเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำแล้วเรามีความสุขดีอะแล้วมันรู้สึกว่าทำแล้วมันเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เราว่าทั้งสองอย่างมันก็คือสิ่งที่เราชอบแหละครับ
คิดว่าจะมีแบบแผนซิงเกิลที่สองต่อเลยไหมครับ
ก็มีนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ขอต้องเอาซิงเกิลแรกให้มันเต็มที่ก่อนแล้วก็ซิงเกิลสองเราก็ต้องแบบคุยกันดูอีกทีว่าเราจะแบบทำเป็นแนวไหนให้มันออกมาเป็นแบบไหนดีอะไรเงี้ยครับ
ในใจเราอยากทำเป็นเพลงแบบช้าเหมือนเดิมหรือว่าจะแบบเต้น
จริงๆมีทั้งสอง choice เลยครับทั้งเพลงช้าแล้วก็เพลงเร็วแต่ว่ายังยังไม่ได้เคาะยังไม่ได้เคาะกันเลยว่าแบบเราจะเอาเป็นแบบแนวไหนดีอะไรเงี้ยครับ
ๆก็ต้องรอติดตามกันเนาะ
ฝากติดตามด้วยครับผม
โอเค
ได้ครับ
ฝากผลงานอีกรอบหนึ่งครับ
ตอนนี้นะครับผมก็ฝากผลงานด้วยนะครับผมเรื่องเสียดายนะครับก็วันที่สี่ธันวาคมนี้แล้วนะครับจะ on air เป็นตอนแรกนะครับแล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องพี่ชาย My Bromance ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากเพลงด้วยเพลงเก็บนะครับผมแล้วก็ เอ็ม วี เพลง Only You ด้วยนะครับผม ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยว insert แป๊บหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ